สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูไพ่กันไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวธนูได้เป็นไพ่4ไม้ Eight of Swords นะครับแล้วก็เป็นไพ่ The Sun The Temperance ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ Five of Cups ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเขารู้สึกยังไงเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีธนูดาวประจำความรักความสัมพันธ์ของคุณคือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวคู่ของคุณได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือน วินาศนะหรือวินาศนะครับแล้วโคจรร่วมกลุ่มกับดาวอังคารด้วยบอกเลยว่าอันตรายนิดนึงในเรื่องของความรู้สึกเพราะอะไรครับเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นวินาศเนี่ยไม่ได้แย่มากนะครับแต่ที่แย่คือกลุ่มดาวอังคารแล้วอยู่ในภพวินาศด้วยการที่ดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยอันนี้ฟังก่อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจมันยังมีทางที่ดีได้อยู่แต่แค่อธิบายให้ฟังก่อนว่าช่วงเนี้ยต้องระมัดระวังเพราะว่าอะไรครับ ดาวคู่ตกวินาศดาวประจำตัวตกเรือนมรณะ นะได้พินทุบาท มรณะดาวประจำตัวเนี่ยเป็น8กับลัคนาคือตำแหน่งพินทุบาทแต่ดาวคู่เนี่ยได้ตำแหน่งที่เป็นปัญหา กับความสัมพันธ์นำมาซึ่งอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกันแล้วอาจจะทำให้จบความสัมพันธ์ไปก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะเป็นความรู้สึกที่ไป ตกระกำลำบากกับความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ ดาวพุธเนี่ยคือดาวคู่เนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนราศีพิจิกนะครับบางคนอาจจะว่าเกี่ยวอะไรกับราศีพิจิกดาวคู่โคจรไปอยู่ในราศีพิจิกฟังดีๆนะครับร่วมกลุ่มกับดาวอังคารมันเป็นคู่ศัตรูในเรื่องของวาจาคำพูดแล้วดาวพุธเนี่ยอยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำเนี่ยแล้วพุธก็เป็นธาตุน้ำเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่าความลึกซึ้งเอาง่ายๆแปลตรงๆคือ คู่ของคุณเนี่ยจะมีปัญหากับคุณเพราะเขาอาจจะลึกซึ้งในเรื่องของความรู้สึกนี่ไงตรงกับไพ่ Five of Cups เห็นไหม เพราะธาตุน้ำมันคือความลึกซึ้งมันคือความรู้สึกลักษณะของการที่แบบจมอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างจมกับความไม่รู้วินาศแปลว่าไม่รู้วินาศแปลว่า เกิดขึ้นแบบกระทันหันน่ะมันไม่รู้ว่า สาเหตุเกิดจากอะไรจับต้นชนปลายไม่ถูกหรือจมดำดิ่งอยู่กับปัญหาตรงนั้นอะไรแบบนี้ครับแต่มันไม่ได้แบบจะเลวร้ายไปซะทั้งหมดเพราะไพ่มันยังขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีได้ก็คือไพ่ Temperance Temperance หมายถึงการปรับสมดุลความรู้สึกนะครับคนเรามันจมได้ครับแต่มันก็ปรับได้นะมันขึ้นอยู่กับว่าตัวของเขากับเราเนี่ยนะสามารถที่จะแบบมีแรง เขาเรียกว่าอะไรดีเหมือนกับความเข้าใจนะครับหรือมีแรงความรู้สึกที่ดีร่วมกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับที่จะทำให้ความสมดุลนั้นเกิดขึ้นได้มากขึ้นทีเนี้ยหนึ่งดาบมาหนึ่งดาบเนี่ยคือหมายถึงความสำเร็จถ้าเขากับเราบุกบาฝ่าฟันช่วยกันนะครับมันก็จะไปต่อกับความรู้สึกที่ดี The Sun The Sun คือแสงสว่างคือความชัดเจนหรือยังหมายถึงการเริ่มต้นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ดีตรงนั้นได้สี่ไม้หมายถึงความสำเร็จหมายถึงการมั่นคงต่อความรู้สึกที่ดีได้มันก็คือปรับสมดุลจนทำให้เกิดความมั่นคงที่ดีได้นั่นแหละอันนี้คือเป็น keyword สำหรับชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูนั่นเองนะครับ อิทธิพลของดาวศุกร์ก็อยู่ในตำแหน่งเรือนกลางฟ้าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความ รักหรือความสัมพันธ์เนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนกลางฟ้าเรือนที่10ของลัคนาถือว่าเป็นเรือนเกณฑ์ลัคนาที่ดีทำให้ความรักความสัมพันธ์ยังสามารถที่จะ ปรับและประคับประคองไปในทางที่ดีทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันต่อว่าเขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเพิ่มเติมกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่าง The Fool นะครับแล้วก็เป็นไพ่ The Fool The Star แล้วก็เป็นไพ่ Hierophant 5 ดาบ ใบสุดท้ายนะตรงกันเป๊ะเลย5ถ้วยอิทธิพลใต้สำหรับ Strength เขามีความรู้สึกลึกซึ้งต่อปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วจมอยู่ในเรื่องของอดีตมากจนเกินไปทำให้ความรู้สึกของเขากับเราอาจจะยังต่อติดกันได้ลำบากในช่วงหนึ่ง นะมันทำให้เขากับเรามีปัญหามีประเด็นกันเพราะอะไรครับเพราะว่าเขากับเราอ่ะมีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันจากไพ่ใบนี้เลยก็ตรงกับอังคารกับพุธเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวคู่โคจรร่วมกับอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูในเรื่องของคำพูดวาจาสู้รบปรบมือกันอย่างไพ่ใบนี้เลยนะครับก็คือไพ่5ดาบนั่นเองก็คือความขัดแย้งนะแล้วก็จมอยู่กับอดีตจมอยู่กับความรู้สึกเป็นไพ่ double มันจึงทำให้เขากับเราเนี่ยเข้ากันได้ลำบากเคมีไม่ลงรอยกันในช่วงนี้แต่มันก็ไม่ได้แย่เพราะอะไรเพราะมันมีไพ่ The Star นะครับ The Star มาพร้อมกับไพ่ The Hermit Hermit เนี่ยมาพร้อมกับไพ่ใบนี้คือไพ่ของการแก้ไขปัญหา อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Strength The Hermit ไม่ใช่ <laughs> พูดผิดครับ เป็นไพ่ The Hierophant นะครับ กับไพ่ ใบนี้คือเป็นไพ่ Strength คือความแข็งแกร่งนะครับ การรับมือการปรับการเปลี่ยนแปลงนะ มันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงหรือ มี mindset ดีๆ ความคิดดีๆ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้ เพราะว่าไพ่ Strength คือการปรับและการเปลี่ยนแปลง มันก็เลยทำให้แบบ Hierophant เนี่ยคือใช้สติใช้ความคิดรวมๆกันแล้ว มันก็คือการปรับและการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดี ใช้สติใช้ความคิดที่ดีขึ้นทำให้ชุดความคิดนั้นน่ะมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยสามารถที่จะไปต่อในทางที่ดีขึ้น และสามารถที่จะคลี่คลายไปในทางที่มันดูมีอนาคตที่ดีปล่อยวางจากไพ่ The Fool The Fool คือปล่อยวางความรู้สึก หรือไพ่ใบนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยดาวประจำตัวตกเรือนมรณะดาวคู่ตกเรือนวินาศมรณะกับวินาศเนี่ยแปลว่าทางไกลทั้งคู่เลย มันมีโอกาสที่เขากับเราอาจจะมีการเดินทางไกล หรืออาจจะอยู่กันคนละประเทศ แบบนั้นก็ได้อยู่กันคนละจังหวัดก็ได้ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นั้นต้องไปไปมามาสักพักหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับถึงจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมามีรูปแบบเดิมๆอีกครั้งหนึ่งได้ไพ่ใบนี้คือไพ่ Temperance กับไพ่หนึ่งดาบเนาะการปรับความสมดุลนะครับ สิ่งต่างๆ มันจะนำมาซึ่งความรู้สึกที่ดีขึ้น หรือสามารถที่จะเคลียร์คัดจบ เพราะว่าหนึ่งดาบมันคือการตัดในที่นี้หมายถึงตัดปัญหาและตัดอุปสรรคในชีวิตของคุณ อะไรสำคัญเก็บไว้ อะไรที่มันไม่สำคัญก็ พยายาม move on นะครับ อะไรสำคัญ keep มันเอาไว้ เก็บมันเอาไว้ในชีวิตของคุณให้มากที่สุด แต่อะไรที่ไม่สำคัญตัดมันออกไป เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันดูมีอนาคต มันดูไปต่อ มันดูมีความ success สิ่งต่างๆที่ดีได้จากไพ่ The Sun นะครับ แล้วก็สี่ไม้ The Sun กับสี่ไม้เนี่ยมาเนี่ยบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์คือดีมาก ดีสุดๆนะครับ มันจะทำให้เขากับเราเนี่ยสามารถที่จะ เหมือนมีมุมมอง มีความรู้สึก มีอะไรดีๆ กับกันและกันได้อย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้บอกเลยว่ามันเป็นทางที่ดีสุดๆเลยนะครับ ที่จะได้รับโอกาสสิ่งดีๆ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูมีอนาคต แล้วก็ดูไปต่อกับความรู้สึกที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นลงตัวได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ คืออยากจะบอกว่าปัจจัยของความสัมพันธ์น่ะมันมีปัญหาได้ มันมีความรู้สึกแย่ๆได้นะครับ แต่ถ้ามันเห็นทางออก มันเห็นแสงสว่าง มันเห็นโอกาสนะ เราก็ต้อง ไขว่คว้าเนาะหรือว่าปรับหรือแก้ไขหรือเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นแล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคเนาะทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่boopayaฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ